อ่ะแอนนา <laughs> ส่วนใหญ่จะเจอตามคลินิก เรา
ก็คือเดินสายเดินสายทำหน้าตามคลินิก
เออ
ก็คลินิกไหนมีเงินให้เราก็เดินไปที่นั่น
ใคร
พร้อม
จริงๆเลย
ฟ้อง
เจ็บตัว
จริงๆเลยอธิบายไหมว่าเรามันหลายคนอาจจะงงว่าเราไปหลายคลินิกเรา มันมีการเซ็นสัญญา มีข้อตกลงอะไรยังไงบ้าง
แอนนาเป็นพรีเซนเตอร์ของนัชยาคลินิกค่ะ แต่ว่าแอนนาต้องยอมรับว่าที่ดีอาร์ทักมาเนี่ยคือเราก็ต้องการเงิน ช่วงนั้นเราก็ร้อนเงินนะฮะ เราก็ถามพี่หมอไก่ว่า ถ้าหนูจะไปรับงานอีกที่หนึ่งแต่ว่าเขาได้ให้เงินหนูเนี้ยจะได้ไหม พี่หมอไก่เอาจริงๆก็คือเขาก็ไม่อยากให้ไปหรอก แต่ว่าเราเองก็คืออยากได้เงิน เราก็เลยบอกพี่หมอไก่ว่าขอหนูไปนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมาทั้งหน้าเลย
อืมแล้วจริงๆคลินิกที่เขาติดต่อมาอีกอันหนึ่งเขามีการติดค้างว่าเราไปโผล่ที่นู่นโผล่ที่นี่อะไรยังไงเนี่ยเรามีคุยกันยังไงบ้างกับ
คือที่ไหนก็ตามจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเท่ากับ ดี อาร์ คลินิก โอ้ยไม่ใช่ที่นัชยาคลินิก เพราะว่านัชยาคลินิกเราเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งตัว
ค่ะ
อืม
ก็คืออย่างดูดไขมันเนี่ยนะดูดจาก
อืม
เอว สามสิบเหลือ เอว ยี่สิบห้า
อืม
ก็ทำที่นี่นะ
ค่ะ
หลายๆอย่างทำที่นี่แต่ว่าเพียงแค่ว่าพี่หมอไก่เป็นคนที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องออกสื่อก็ได้ แต่เราบอกว่าบางครั้งเราต้องออกสื่อบ้างนะ
ต้องมีต้องมี
อย่างพี่จี้วันเนี้ยเราบอกพี่จี้ลองมาทำสิ เพราะว่าหนูทำที่นี่แล้วหนู happy นะ
ค่ะ
จริง เพราะว่าที่ไหนที่ให้ทำแล้ว happy เนี่ยเราจะแนะนำเพื่อนให้มาทำต่อ
ไม่แล้วตอนแรกคือพี่จี้เขาไม่ค่อยได้ทำแล้วเราแนะนำพี่จี้ไปเนี่ยพี่จี้เขามีความกังวลนะตอนแรกเลยทำไมถึงเขาเขาถึงกล้าตัดสินใจที่จะทำ
อืม
คือพี่จี้แกเป็นคนที่กลัวเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บปวด
ค่ะ
เจ็บป่วย
แล้วก็ยังบอกคนว่าคือเวลาเราทำทีอ่ะกว่าจะหายมันหายนานแอนนา
ช้าเนาะ
เออ
ระบมเป็นวันเลยอ่ะ
นานก็กู
มันไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ครั้งนี้ก็เลยแบบตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่พี่พี่หมอบอกว่าจะมีเครื่องอะไรเนี่ยไม่เกินกี่วันก็น่าจะดีขึ้นเลยอ่ะ
คือจะหายไวขึ้น เอชบี
เออเออเออ
โอ
อ่ะ
เครื่องเนี้ย
ไม่แล้วอย่างแอนนากลัวคนจะสงสัยว่าตกลงแล้วเราสวยที่ไหนกันแน่อะไรเงี้ย
เราสวยนะ หุ่นเราสวยด้วยนัชยาคลินิกจมูกเราสวยด้วยนัชยาคลินิก
อ่า
แต่ว่าใบหน้าเราสวยด้วยที่อีกที่หนึ่ง
อืม
อ๋อไม่แยกเป็นส่วน
คือคนเราสามารถมีสัดส่วนที่สวยงามได้ตามคลินิกต่างๆที่เขาจ่ายเงินเรา
อ่า
จบ
อืมไม่อยากให้แอนนาพูดอยากให้แอนนาพูดว่าเราไปเราไปคลินิกเราไปทำจริงไม่ได้แค่ไปนั่งพูดพูดแล้วก็
คลินิกไหนจ่าย นี่จะพูดอย่างหนึ่งนะ ตอนเนี้ยใน TikTok อ่ะลงกันเต็มเลย บอกว่าไม่มีเงินเงินเหลือยี่สิบห้าบาท แต่ทำหน้าไม่จบ ทำหน้าไม่เสร็จ
อ่าอ่า
คือจะบอกว่า เธอ ฉันไม่มีเงินจริงๆ ไอ้เรื่องไม่มีเงินอ่ะ แต่เดี๋ยวฉันกำลังจะมีแล้ว เพราะฉันทำงานทุกวัน
อ่า
แต่ไอ้เรื่องทำหน้าเนี่ยทำฉันทำแล้วฉันทำทำได้เงินนะ
อืม
เพราะว่าต้องยอมรับว่าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เราเป็นคนที่มีคนมีรู้จัก ดังนั้นเวลาทำที่ไหนเนี่ยเขาก็จะจ้างเราทำ
อืมแล้วรู้สึกไงบ้างหลายคลินิกก็ยังไว้วางใจที่จะให้เราไปทำแล้วก็แบบว่าช่วยพูดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนหลังคนก็ไม่ค่อยจ้างงานเท่าไหร่แล้วนะ คนก็หายกันไปหมดเลย คนก็แบบว่าอีนี่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
พอเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าทัวร์ไปลงบ่อย
หมายถึง
ขอความกรุณาแหละอย่าไปลงอย่าไปด่าเขาเลย บางทีคลินิกเขาจ้างไง
อื
ใช่
ม
มีคนไปแซวไงรู้ป่ะ ทำแล้วหรอ ไม่เห็นไม่เหมือนทำเลย ทำแล้วก็เหมือนไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เปลี่ยนเหอะ ยอมรับเถอะว่าฉันสวยขึ้น
เออแต่หน้าเปลี่ยนจริง
หน้าเราละมุนจริง
เปลี่ยน
จริงจริงจริงอ่ะจริงจริง
อ่ะสวยขึ้นไหมครับพี่
สวยก็มันก็แต่อย่างที่ครั้งที่แล้วที่พูดตรงนู้นน่ะก็คือเปลี่ยนไปจริง
ละมุนขึ้น
แต่คนแต่แต่คอมเมนต์ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
คือครับ
คอมเมนต์บอกว่าหน้าเหมือนเดิม
อ่า
อุ๊ย
อ้าว
ทำไปทำมาหน้า
แต่ว่าเขาไม่ได้ไปเจอตัวจริงไง
ทำไปทำมาหน้าเหมือนผีอย่างเงี้ย
เออ
เออไม่เจอตัวจริงเนี่ยเออเธอพูดถูก
เขาไม่ได้เห็นตัวจริงไงถูกไหม
ละมุนถ้าไม่ละมุนหรอขอโทษนะล่าสุดขี้เกียจพูด
เออ
นิดนึงนิดนึง
เออเออเออพูดหน่อยพูดหน่อย
ไม่ ไว้รอดิรอรอสับอีกรอบหน้า
เออ
ล่าสุดอ่ะเกือบเป็นมือที่สามแล้วนะ
อีเวนต์หนึ่ง
เออ
แต่เราไม่พูดเยอะแล้วกันจบ
เป็นมือที่สามของใครคะ
อักษรย่อเหรอ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ดาราเหรอ
บอกไม่ได้
เหรอ
บอกไม่ได้เท่ากับไม่มี
ไม่ได้บอก
ถูก
บอกไม่ได้เท่ากับไม่มี
อ่ะรู้สึกไงกับการที่คนชอบเมนว่านี่ทำแล้วเหรอเราอยากจะพูดกลับไปยังไงบ้าง
เออ
คือตอนเนี้ยแอนนาเท่ากับตอแหลไปแล้วอะ
เออ
คือในโลกเนี้ยเขาเลิกใช้คำว่าตอแหลแล้วนะเขา
อ่ะ
ถ้าจะด่าใครว่าตอแหลเขาจะบอกว่าแอนนา
เว้ย แอนนาเท่ากับ
เออ
นี่เธอเป็นแอนนาแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
เออ
คือถามว่าดีใจไหมก็
เออ
ขอบคุณที่เรากลายเป็นหนึ่งในวลีเด็ดใน
อ่ะก็คือ
เออขอบขอบคุณที่ไม่
ยุคนี้
ก็คือปลายปีราชบัณฑิตก็จะบรรจุคำนี้เข้าไป
ลืม
ก็พูดได้ไหมพี่จี้ก็มาแล้ว
เออ
อ่า
อ่า
พูดได้ไหมพี่จี้คือหมายความว่าเรื่องที่พูดได้พูดไม่ได้แต่ว่าอยาก
ใช่ จะจะ
อ่
พูด
จะจะพูดน้ำท่วมป
า
ส่วน
อ่าบริอ่าแล้วบริบทของแอนนาเท่ากับ
าก
แอนนาเท่ากับเท่ากับตอแหล
อะไร
สั้นๆง่ายๆรู้กันทุกคน
สั้นๆง่ายๆเลยแอนนาเท่ากับ
เออ อ่า
หวานร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
เอ
หนมหวานอะไร
อ่
อ
อย่างเงี้ย
า
เสีย self ไหมคะโดนด่าแรงๆทั้งนั้นเลยแต่ละ
อืม
ไม่เสีย self ค่ะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็รู้จักเราเยอะขึ้นแล้วก็เราก็ดีใจนะคือละครก็เล่นน้อยแล้วก็ซีรีส์ซีรีส์อะไรก็ไม่ค่อยรับแต่คนรู้จักทั่วประเทศ
เออ
รู้สึกไงว่าพอคนด่าแต่คนก็ยังติดตาม
มันก็เป็น ก็ก็ดีใจอะค่ะเพราะว่าอย่างน้อยอะคือเขาด่าเราจริงนะปากเขาด่าเราแต่เจอเราเขาก็พี่แอนนาขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เออ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าคนคนนั้นที่มาขอถ่ายรูปเขาด่าเราอ่ะ
ก็เขาอยู่ในบอร์ดนางงามเราก็จำชื่อเขาได้ด้วยเราเจอหน้า
อ๋อ
เราอีนี่เพิ่งด่ากูไปวันก่อนอ๋อไม่เป็นไร
เออ เออ
เขาก็ด่าไปงั้นแหละเขาด่าตามกระแสแต่เราเขาเจอเขาก็ขอถ่ายรูป
เออ เอออีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อ่ะเข้าเรื่องหน่อย
อะไรนะเขาบอกว่าแก๊งแตงโมวงแตก
เออแก๊งแตกยังไงคะแอนนา
แก๊งเพื่อนแตงโมวงแตกคือยังไง
ก็ไม่แตกนะก็อยู่ครบหมดเพราะว่าวันเกิดเนี่ยก็มีแค่ฮิปโปพุดเดิ้ลแล้วก็โมมินามา happy birthday อยู่เลยแก๊งเพื่อนแตงโมไม่แตกค่ะเพราะว่าจะบอกว่าเรารักกันมากแล้วล่าสุดอ่ะให้โมมินามาทำงานก็ยังไม่ได้จ่ายค่าตัวโมมินานะโมมินาเขายังพูดเลยว่าแบบว่าไม่เป็นไรนะเธอไว้มีค่อยให้เราก็จำไว้นะถ้าเกิดว่าไม่มีงานไม่มีอะไรอ่ะฉันมาได้เสมอ
แต่เห็นพักหลังๆไม่ค่อยไปไหนมาไหนด้วยกันต่างคนต่าง
น่ารักจัง
อุ้ยมามาหาที่บ้านมาเล่นกับแมวตลอด
ทำงานต่างคนต่าง อ๋อแต่ไม่ได้ลงสื่ออะไรอย่างนี้
ไม่ลง
คือง่ายๆเลยนะตอนเอาแมวมาเลี้ยงของแตงโมจำได้ไหม
อืม
ทุกคนจะบอกว่าแอนนาเอาแมวมาหาแสง
อืม
ถามคำเดียวเลยถามกลับไปเลยเคยเห็นแอนนาเอาเอาคลิปแมวมาลงกี่ครั้งในหนึ่งปีเนี่ยที่ผ่านมาเราไม่เอาแมวมาหาแสง
เออ
อืม
คือบางอย่างอยากให้คนน่ะดูจากการกระทำเรามากกว่า
อืม
เราทำบ้านให้แมวอยู่เป็นเรื่องเป็นราวนะแมวออกลูกไม่รู้กี่ตัวละ
โอ้โหนางไม่ปล่อยที่ไหนเลยนางเก็บเลี้ยงเลี้ยงนางเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไม่ยอมปล่อย
ใครขอก็ไม่ให้นะจริงๆดังนั้นเนี่ย
อืม
คนที่บอกว่าเกาะเพื่อนหาแสงเพื่อนตายแล้วมาหาแสงเนี่ยเห็นไหมรวมกลุ่มกันเฉพาะกิจตอนที่โมเสียพอโมพอโมแบบเงียบไปคือเราจะบอกว่าเราอยู่กันเป็นกลุ่มแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
คือแอนนากับโมก็ยังคุยกันแล้วแอนนากับพุดเดิ้ลล่ะคะเห็น
ก็โม โม
เห็นพุด
โม
อา
เดิ้ล
มีนาพูดให้จบด้วย
มีนาโมอามีนา
โมมินาแล้วแล้วอย่างแอนนากับพุดเดิ้ลก็ไม่ได้เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย
โมมีนา ก็ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าพุดเดิ้ลเขาก็สวยแล้วด้วย
อันนี้คือหมาย
อ๋อ
โอ้ย
ถึง
อ๋อ
คือสวยแล้วเชิดเหรอแอนนา
สวยแล้วสวยแล้ววงแตก
สวยแล้วเชิด
เอาเหรอ
สวยแล้ว
เหรอ
สวยแล้วเชิดออกไปเหรอ
วงแตก
คือไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนะแต่พุดเดิ้ลสวยแล้วท่าช้าง
ตลอด
เออ
คือหมายถึงว่าพุดเดิ้ล
คือพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลพอพอคืออยู่บ้านเดียวกันเข้าใจปะ
อ่า
พุดเดิ้ลไปไหนลูกท่าช้าง
ช้าง
ฮะอีกแล้วเหรอ
อืม
นี่เลยบอกว่า
เออเช็คอินที่นั่นตลอด
เอะอะเดี๋ยวนี้เอะอะคือลงคลิปลงเต้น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 นี่บอกว่าพุดเดิ้ลเธอเลิศจังเลยอ่ะ
อ่า
อ่ะก็คือสวยแล้ววงแตก
สวยแต่
พี่จี้พี่จี้เป็นอย่างนั้นไหมครับถ้าถ้าเราสวยแล้ววงแตก
ไม่คือพุดเดิ้ลก็สวยเขาก็ไปของเขาส่วน
ก็รอดูว่าแอนนาทำได้แล้วจีจี้จะทำได้แตกหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดู
แอนนามีความกังวลไหมอีกคนแล้วเขาจะสวยแล้วแล้วเขาจะไปเหมือนพุดเดิ้ล
เออ
จะไปได้สักกี่น้ำ
เออเอาพี่จี้เขาพูดมาอย่างนี้เรายังไง
ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกก็จะมาที่คลินิกนี่แหละที่เนี่ยนัทย
พี่จี้เป็นสายฝอ
อ๋
า
เออ
พี่จี้เขาเป็นสายฝอเรารู้อยู่แล้วเพราะว่าพี่จี้เนี่ยทำหน้าเนี่ยคือเขาต้องการให้ฝรั่งเนี่ยคือเวลาเปิด
อ
Tinder เนี่ย
อ่า
มันตรงปก
รู้ใจมากเรามีโฟกัสเอาไว้ตรงนั้นไงแต่ไม่อยากพ
เออ คุยกับเมย่าเดี๋ยวคุยกับเมูย่า
ด
อยากให้เปิด Tinder แล้วมันตรงปกมากกว่า
เดี๋ยวคุยกับเมย่าพี่จี้คุยกับเมย่า
เออเออเดี๋ยวจะปรึกษาตัวแม่
เขาเป็นสายฝอเป็นสายฝอ
เออก็ยืนยัน
ก็ถือว่าเคลียร์ชัดว่าที่ต่างคนต่างไม่ได้ลงรูปร่วมกันในกลุ่มเลยจริงๆอ่ะไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ผิดใจกัน
อ่ะเล่าให้ฟังเลยนะนี่ความจริงเลยนะ
อ่ะ อ่าอ่า
อ้าวแล้วเมื่อกี้ที่บอก
อ่าเมื่อกี้ไม่ได้ความจริงเหรอ
ไอ้อีกอะ อ๋อที่ฟังทั้งหมดนี่คืออะไร
เออ
คือทุกวันนี้เวลาใครนะก็ตามนะลงรูปแอนนาคนนั้นจะโดนทวงหนี้
อ๋อ
อ่า
แอนนาก็เลยบอกว่าทุกคนไม่ต้องลงรูปแอนนานะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนทวงหนี้
อ๋อนี่คือเหตุผล
อืม
อ่ะเจ้าหนี้เนี่ยมีอยู่คนหนึ่งมาอยู่ที่บ้านเนี่ยน้องตั้มเนี่ยเป็นเจ้าหนี้นะติดเขาต้องล้านกว่าบาทเราเอาเขามาอยู่บ้านเลยนะ
เอามาเอาทำไมถึงมาอยู่บ้านอ่ะ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจไงว่าคนอย่างฉันมันไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
บอกตรงนี้เลยว่ะไม่จ่าย
อ๋อจ่าย
เดี๋ยวจ่ายจ่ายทีหลัง
แต่ทยอยจ่าย
จ่ายเออ
ทยอยจ่าย
ก็คือแจ้งให้ทราบแต่ทยอยจ่าย
ทยอย
ไม่มีไม่หนีแล้วจะทยอยจ่าย
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออขอพูดใหม่ขอพูดใหม่
พูดผิดพูดผิด
เอาใหม่ เอาใหม่ตัดตรงนี้ออกเลย
เออ อ่ะไม่แล้วแล้วจริงๆพี่ของพี่จี้นี่คือสมมุติพอเราสนิทมีคนมาทวงนี่นี่เราผ่านเรามะ
ตัดออกด้วยนะ
ไม่น่าจะมีไหมอ่ะ
แปลว่าไม่มีใครทักหาพี่จี้ถูกไหม
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีไม่มีนะไม่เจอเลยนะนี่พูดเลยไม่เจอ
อ่า
พี่จี้ไม่โดนทวงหนี้นะแต่คนที่โดนหลักๆจะเป็นแบบคนรอบตัวอย่างสมมติว่าอย่างแกรนอย่างเงี้ย
อ่า
แกรนเขาให้โอกาสเราแบบเยอะมากอย่างเมื่อวานได้ขึ้นเวทีด้วย
อ่าค่ะ อ่า
คนก็ทักไปบัฟแล้วว่าแบบอย่าเอาแอนนาเข้ามานะเพราะเอาแอนนาเข้ามาเนี่ยทำให้องค์กรเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยแต่ความที่บอสเลิศไง
อ่า
ฉันเลือกเวถูกต้อง
อ่า
นะน้องเขาบอสเขาน่ารักบอสน่ารัก
ขนาดเมื่อวานเนี้ยเป็นวันที่เราอ่ะปกตินะเราจะต้องดูนางงามการแข่งขันประกวดนางงามใช่ปะแต่เราเลือกบอส
เอ
เออ
อ
เราไปดูคอนเสิร์ตเรามีความสุขมาก
เออ
อ่า อ่ะพอ
อันนี้แรงไหมวะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่
อ่ะไม่แล้วถามอ่ะโบไกก่อน
อ่ะแต่
อ่ะแอนแอนนารู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าแม้ตอนนี้เราเป็นหนี้เยอะแต่เราก็ยังดูแลแมวโมประหนึ่งแบบก็คือวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลย
ก็คือโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าพอคนรู้ว่าไม่มีเงินอะไรเงี้ยคนก็ส่งอาหารแมวมาให้เป็นกระสอบเลยซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณมากรู้ได้ไงว่าเราไม่มีตังค์คือวันนั้นไม่มีตังค์เลยนะเราก็อยู่ดีมีคนส่ง
อืม
รู้ได้ไง
ส่งอาหารแมวมาให้กระสอบหนึ่งอะคือแบบ
อืม
เฮ้ยสวรรค์สวรรค์โปรดอ่ะ กูแทบจะต้องให้แมวกินข้าวคลุกแล้วอ่ะ
แต่ว่าเราก็ดูแลดีเหมือนปกติเป็นแบบว่าพาตัดขนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
จริง no
อ้าว
อ้าว
คือต้องเข้าใจสภาวะเราด้วยตอนนี้
เออ
สภาวะเราตอนนี้คือจะเอาแมวไปอาบน้ำบ่อยๆก็ไม่ก็ไม่ใช่ไหมล่ะ
เออ
เราก็ทำเองอะไรทำเองได้ก็ทำเองหมดเลย
อ๋อ
อืม
สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ใช่เราจะทำอะไรก็ได้เหมือนเมื่อก่อน
แต่แมวก็ยังแข็งแรง
แต่ไม่คิด
แมวก็แข็งแรงอยู่ครบทุกตัวค่ะ
อย่าง
แล้วก็ไม่คิดที่จะยกให้ใคร
เออเนี่ยรอคำตอบเธอมากเลยอ่ะ
เคย ชาลอตเคยขอรอบนึงแต่ว่าตอนนั้นก็บอกชาลอตว่าเดี๋ยวเราโตค่อยมาเอานะก็คือหลอกล่อ
สุดท้าย
ไม่ให้
ไม่ให้
แต่คือชาลอตก็มาบ่อย
ชาลอตก็ตอนนั้นมาไลฟ์สดชาลอตก็ชอบเล่นกับแมว
ๆเออแล้วทำไมเราถึงไม่ให้คนอื่นไปทั้งที่รู้สึกว่าเออเขาอยากจะแบบดูแล
ให้แม่จริงๆเพราะว่ารัก
อ๋อ
ตอนคลอดก็คลอดที่บ้านทุกตัวไม่เคยคลอดโรงพยาบาลเลยคลอดที่บ้าน
อ่า
อืมแม่นม
ก็แปลว่าตอนนี้มีแมวทั้งหมดกี่ตัวคะ
สิบสี่ตัวค่ะ
อืม
เยอะมาก
ทำไมเราจะออกตัว
เลี้ยงเองหมดเลยไม่ให้ใครเลย
ไม่ให้ใครเลยเลี้ยงเองเนี่ยก็คือไปที่บ้านคือจะอยู่กับ มหากรรมหมาแมวอ่ะเหมือนแบบมีนิทรรศการหมาแมวอยู่ที่บ้านอ่ะตลอดเวลา
ทำไมเราถึงไม่ให้คนอื่นไปเพื่อจะแบบว่าผ่อนเผาภาระของเรา
ทุกวันนี้ยังยอมรับนะว่า ยังรู้สึกดีกับแมวของโมอยู่มันเป็นการทดแทนอะไรบางอย่างว่าเพื่อนเราไม่อยู่แต่แมวอยู่
เขาบอกว่าพอเราเลี้ยงแมวมันช่วยบำบัดตัวเราด้วยจริงไหมคะอย่างแอนนาก็เหมือนต้อง
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงเหรอ
ไม่ได้เป็นทาสแมวเลยเลยเหรอ
ไม่งั้นจะฆ่าตัวตายเหรอ
ฮะ
แมวช่วยเราให้เราไม่เหงาแต่ว่าจะทำให้เราไม่ฆ่าตัวตายหรือไม่คิดสั้นไม่ไม่ใช่ เราก็ยังอยากตายเหมือนเดิมในวันที่เรารู้สึกว่าเราท้อ
อย่าเพิ่ง
ไม่แต่ไม่ตายแล้วไงตอนนี้ไม่ตายแล้ว
แต่วันนี้ใส่ชุดโมมา
ใส่ชุดโมมาค่ะ
ทำไมคะ
บังเอิญ หาชุดไม่ได้หยิบมา คือ จะมีตู้เสื้อผ้าโม
ง่ายนะง่ายนะ
ไม่จะมีตู้เสื้อผ้าโมตู้เสื้อผ้านา
อ่าอ่า
ซึ่งเสื้อผ้าโมจริงๆแล้วแม่ให้เอามาขาย
อ่า
แต่ประเด็นคือเราอยู่ในช่วงเนี้ยถ้าเราอยู่เดียวเสื้อผ้าโมมาขายในช่วงที่ตกอับอะ
อืม
ทัวร์ลงนะคะ
เฮ้ยไม่ได
เออ้ก็เลยใส่มาแล้วกัน
ก็ ก็ใส่เองแล้วกัน
แต่เราว่าโมน่าจะเข้าใจ
เข้าใจเพราะว่าวันก่อนก็ อุ้ยพูดไม่ได้
ก็ พูดได้พูดได้พูดได้
เอาอีกแล้ว อุ้ยก็เห็นบอกคุยกับโมอยู่คุยกับโมไงบอกคุยกับโม
พูดได้พูดได้ พูดได้พูดได้คุยกับโมให้ฟังหน่อย
ก็คุยกับลูกเป็นบ้าเป็นบอคุยกับรูปโม
เออ แล้วโมตอบปะ
โมไม่ตอบ โมตอบก็แปลกนะ
เขาเข้าฝันแล้วบ้างไหมคะ
ไม่มาเลยช่วงหลัง สงสัยไปเที่ยวแล้ว คือช่วงช่วงคือช่วงก่อนหน้านี้มีมาหาตีตีทีทีแล้วก็ไม่มาอีกเลย
ตอนนั้นที่เป็นประเด็นที่วันที่แม่เอารูปโมออกจากท่าเรือ
ค่ะ
แล้วแอนนาเพิ่งมาทราบพอหลังจากวันนั้นน่ะแอนนาได้ไปถามแม่ไหม
ยังไม่ได้คุยกับแม่เลย
ไม่ได้คุยเลยไม่ได้ถามเรื่องนี้อะไรด้วย
ยังไม่ถาม คือตอนแรกเราไม่รู้ว่าคนที่เอารูปโมจากท่าเรือเป็นแม่
อ่า
เรานึกว่าเป็นคนเจ้าหน้าที่แบบมากวาดล้างออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ว่า
อ่า
พอรู้ว่าเป็นแม่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
จริงๆแล้วเราอยากจะบอกว่าทุกวันนี้เราอยากจะทำอย่างหนึ่งให้โมคือทำสารคดีชีวิตโม
อ่า
เพราะเรามองว่าความดังของโมก็ค่อนข้างดัง แล้วก็
อือหือ
เป็นที่ต้องการคนอยากรู้ชีวิตโมเยอะอะยังคุยกับมีอามีนาเลยว่าอยากทำสารคดีชีวิตโมเนอะว่าโมเป็นลูกกตัญญู เป็นผู้หญิงที่เป็นลูกกตัญญูมาก
แต่จริงๆโปรเจกต์นี้อามีนาเขาก็มีการรวบรวมแล้วถูกไหมคะที่ว่าโมไปออกรายการไหน
แต่ทำไม่ได้เพราะแม่อาจจะต้องรอการอนุญาตจากแม่
เออใช่
แต่ตอนนี้แม่อนุญาตหรือยัง
ยังค่ะ
อ๋อก็ยังทำไม่ได้
ก็อยากให้แม่อนุญาตจะได้ได้ทำ
อาวอนนะคะ
วอนแม่อนุญาตค่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งคู่หน่อย
อ่ะแล้วตกลงอักษรย่อจะยังไง ที่เป็นมือที่สามอ่ะ
เออสัญญายังไง
พูดไม่ได้เท่ากับ
เฮ้ย
อ่ะพูดหน่อยตอนนี้ไม่มีอ่านแล้วอะไรไม่มีอะไรแล้ว
โอเค ทุกคนมองกล้องสีแดงนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะ
ก็เลยเปื่อย
มี